ความรู้เป็นเครื่องมือที่จะ ต่อสู้กับปัญหาทั้งทั้งหลายทั้งปวง ที่มันรุมเร้าอยู่ระหว่างเส้นทางชีวิตหากเราปราศจากซึ่งความรู้ ปราศจากซึ่งศรัทธาแล้ว โอกาสที่เราจะต้องตกเป็นเหยื่อ ของปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่มากมายในสังคม อาจจะตกลงไปในกระแสในวังวนที่มันเชี่ยวกราก ถ้าเราขาดรากที่ ยึดมั่นที่จะเกาะเกี่ยว โอกาสที่เราจะสูญเสียศรัทธาสูญเสียตัวตนนั้นมันก็มีได้สูงดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเรียนรู้กันอยู่สม่ำเสมอ เราไม่อาจหยุดอยู่ได้ณจุดใดจุดหนึ่งแม้จะมีผู้คน แม้สังคมนั้นจะสรรเสริญว่าเรานี่เป็น